สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับ ชุดบล็อกนะครับ 24 ชิ้นขนาด 4 หุนนะครับ ยี่ห้อ EURO KING.TOOLS นะครับ มานี่ครับผม EURO KING.TOOLS ขนาด 4 หุนนะครับผมนี่ครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นชุดลูกบล็อกยาวนะครับ นี่ครับชุดลูกบล็อกยาวนะครับหกเหลี่ยมนะครับผม ขนาดความยาวประมาณ 75-80 มิลลิเมตรนะครับผมนี่นะครับผม มีตั้งแต่เบอร์ 10 นะครับผมเบอร์ 10 นี่ครับเบอร์ 10จนถึงเบอร์ 32 เลยนะครับผมแถมนี่นะครับด้ามกอกแกก นะครับ ด้ามขันแข็ง แล้วก็ข้อต่อบล็อกตัวยาวขนาด 5 นิ้วนะครับผมแถมลูกบล็อกถอดหัวเทียนนะครับผมเบอร์ 16 นี่ครับลูกบล็อกถอดหัวเทียนนะครับข้างในจะมียางนะครับเบอร์ 16 กับเบอร์ 21 ให้อย่างละตัวนะครับผมนี่ครับ นะครับ ชิ้นงานนะครับเนื้อเหล็ก CRV นะครับชุบเงานะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ นี่เลยมากับชุดกล่องเหล็กชุดนี้นะครับ บอกราคากันเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ จัดส่งฟรีถึงที่นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ขอบคุณมากครับผม